ลูกชิดคือลูกเต๋าไม่ใช่ลูกจาก ส่วนลูกจากไม่ใช่ลูกเต๋าแล้วก็ไม่ใช่ลูกชิด <laughs> อ่ะไม่งงก็ต้องงงละ เชื่อว่าทุกคนนะจะต้องเคยกินลูกชิดครับ แต่มีสักกี่คนในประเทศไทยครับที่จะเคยเห็นต้นของลูกชิด วันนี้แม็กเดินทางไปที่บ้านนาแลตำบลศิลาแลงอำเภอปัวจังหวัดน่านครับ จากแหล่งข้อมูลเนี่ยบอกว่าจังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีต้นตาวเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ จุดแรกที่ชาวบ้านเขาบอกนะครับว่ามีต้นตาวขึ้นอยู่เนี่ยมีอยู่ต้นเดียวด้วยนะ อยู่ด้านล่างหุบเขานี้ครับ แต่ต้นที่เราเห็นเนี่ยยังไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ เนื่องจากเขามีขนาดที่เล็กมาก เลยต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งครับ ขึ้นเขาไปอีกไกลเลย และแล้วเราก็มาเจอต้นตาวต้นใหญ่ที่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วครับ นี่เลยคุณพ่อเจ้าถิ่นเขาก็ปีนเพื่อจะเก็บมาให้เราดูนะครับ ตาวนะครับเป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งครับ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอาเรนกาพินนาตาอ่ะชื่อแอบเก๋อยู่นะแก ต้นตาวจัดอยู่ในวงตระกูลเดียวกับมะพร้าวหรือต้นตาลและต้นปาล์มครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในประเทศอินเดีย ตาวเนี่ยถือว่าเป็นพืชดึกดำบรรพ์นะครับ จะออกลูกเป็นทลายใหญ่ ๆ มีผลเล็ก ๆ และทุกคนรู้ไหมครับ กว่าต้นตาวจะออกลูกให้เรารับประทานกันเนี่ย ต้องใช้เวลาถึง สิบ ปีเลยครับ และต้นตาวไม่สามารถปลูกได้นะครับ เขาจะต้องขึ้นเองตามธรรมชาติ และในป่าดิบชื้นเท่านั้น ในสมัยก่อนนะครับ ชาวเขาเขาจะเดินข้ามป่าข้ามเขานะครับ ไปหลายวันเลย เพื่อจะไปเก็บลูกตาวเอาออกมาขายให้เราได้กินกันครับตาวเนี่ยเขามีน้ำยางด้วยนะครับ ถ้าถูกผิวหนังเนี่ยจะทำให้คันครับ เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยจึงต้องสวมใส่เสื้อแขนยาวหรือใส่ถุงมือให้มิดชิดครับ ได้ตาวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำลูกชิดกันครับ
อัดยังนี่โดนบ่ได้เลยเด่นแต่นี่ห้ามรูปรูปละคันชนิดที่ว่าหมามุยนี่น่องมัน
<laughs> ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้ยังเคยเห็นหรือเคยกินกันหรือเปล่านะ เอาจริงๆเรากินกันมาตั้งแต่เด็กๆเนาะใส่น้ำแข็งใสใส่ในไอติมอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยเห็นลูกของมันนะเราไปทำอะไรต่อครับ
เอาไปต้ม
ต้มประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงประมาณ
ประมาณชั่วโมงความ
ชั่วโมงหนึ่งอ๋อมันมียางเนี่ยเนาะ
มียางคัน
อ่า
ถ้าเขาบด
ต้มเสร็จแล้ว
ถ้าเขาบด
แบบนี้
ถ้าเขาบดบีบลงเกยน้ำนี่ มันจะแรงไง
ครับ มันจะและและและแปลว่าอะไร
มันจะมันจะสีมัน
<laughs> เฮ้ย
สีสี
จะสีบักเขาไง
นี่ไง
เออมันจะสีบักเขาไงถ้าบักพานน้ำเนี่ย
ทุกคน
น่ะล่าง
อย่างนี้ อย่างนี้ลองชิมได้ไหมครับ
ชิมได้
ชิมได้นะ อันนี้ต้องเอาไปเชื่อมอีกไหมครับแม่
เราไปเชื่อม
ต้องเอาไปเชื่อมค่ะ
ไปเชื่อมอีก
ไปได้ไม่ต้อง
อ่ะแต่เรามาลองชิมแบบสดๆดูนะฮะ อืม
เชื่อมก่อนอร่อย
มันหนุบอะมันหนุบหนุบอร่อย อยากเอาไปเชื่อม แต่
เชื่อมกะทิน้ำตาล
คันคันลิ้นนิดหน่อยๆนะ เพราะว่าต้องไปเชื่อมก่อนไหม
เออต้องไปเชื่อม
เออมันจะคันลิ้นนิดๆนะทุกคนนะ
ไปล้างอีกล้างอีก
เชื่อมมันจะไปต้
อ๋อต้องไปล้างอีกทีนึงใช่ไหมครับ
จะไปล่างน้ำเลย
วันนี้คันลิ้นเลยนะทุกคน สาเหตุที่เรียกลูกต๋าว่าลูกชิดรู้ไหมทุกคนเกิดจากอะไรครับ เนื่องจากเขามีเม็ดใสๆเรียงอยู่ติดกันชิดกันสามเม็ดครับ คนโบราณก็เลยเรียกว่าลูกชิดนั่นเองครับ เฮ้ยทุกคนเอาจริงคันนะ
คัน
ขนาดต้มมาแล้วยังคันเนี่ยรู้สึกคันยุบยิบยุบยิบในมือเลยนะฮะเวลาซื้อกินแล้วแบบเห็นว่าแพงๆเนี่ยอย่าบ่นกันเลยนะ เพราะว่าทำยากมาก แม่เอ่อหลังจากเราบีบเสร็จมาแล้วแล้วเรามาทำอะไรต่อนะครับ
ต้องล้างก่อน
ล้าง ล้างกี่น้ำแม่
ล้างอู้ตั้งหลายล้าง
หลายน้ำ
หลาย
โอ้โห
อันนี้เขาไป
เดี๋ยวจะต้องเอาไปเชื่อมอีกใช่ไหมแม่
เชื่อมเองจ้ะ
เอาไปเชื่อมอีกนะครับอย่างนี้แม่เอาไปเอ่อขายยังไงครับขาย
ขายใส่ถุงขาย
ใส่ถุงขาย
แค่เป็นมือกับที่ยัง
แม่ขายถุงเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบจ้ะ
เฮ้ย ผมเหมาหมดเลย ผมเหมาหมดเลย ยี่สิบบาท
ได้ยังมัด
ป้า แล้วกว่าจะได้ โอ้มันมันเห็นคุณค่านะ ของการทำอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนของขนมวัยเด็กหรือผลไม้วัยเด็กที่เราเคยกินกันแต่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าต้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เขามีวิธีการทำยังไงวันนี้พาทุกคนมาได้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าแม็กจะพาไปเชื่อมลูกลูก
ลูกสาว
ลูกมาตาวน่ะเป็นห้องอย่างก็
มาเต๋า
มาตาวน่ะลูกชิดนะเดี๋ยวคลิปหน้าแม็กจะพาไปเชื่อมลูกชิด แล้วก็เอาไปทำขนมกินกันนะฮะรอติดตามชมนะทุกคนนะ คลิปนี้เดี๋ยวแม็กไปแล้วขอบคุณแม่กับขอบคุณพ่อด้วยนะครับสวัสดีครับนี่
ค่ะค่ะ